ก็กราบสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องสล็อตลาเลนเช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้รอเลนพาทุกคนมาเล่นเกมสาวถ้ำนะ Treasures of Aztec นะ ก็วันนี้ก็ไปเล่นกันเลยดีกว่านะ ไม่พูดเยอะละอยากเล่นละ ก็วันนี้นะพกทุนมา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเก้า บาทนะคะทุกคนเริ่มที่ bet แปดสิบ ไปเลย ตอนแรกก็จะเริ่ม bet ร้อยแต่ว่า แปดสิบ ดีกว่านะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนรอเล่นเล่นอยู่ที่ Megagame หกห้านะคะสำหรับใครที่อยากเล่นตามรอเลนหรืออยากเล่นที่เดียวกับรอเลนก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่หาลิงก์ไม่เจอก็ search เลยว่า Megagame ตามด้วยเลขหกห้านะ ช่วงนี้ก็เหมือนซึมเลยเนาะเหมือนรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยมี energy เลยอะทุกคน รู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้นะ ก็อุ๊ยเข้า free game วู้ห้าตัว มาตั้งแต่ต้นเกมเลยว่ะทุกคน สวยจัด สวยจัดประหลัดบอก ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราเล่นเล่นตามกลุ่ม Golden Time เช่นเคยนะคะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม Golden Time ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคนก็สำหรับใครที่งงนะว่ากลุ่ม Golden Time คือกลุ่มอะไรก็เป็นกลุ่มบอกช่วงเวลาการแตกของเกมนะคะ ใครที่อยากเข้าก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยเด้อนึกว่าจะฟรีในฟรีอุตส่าห์ไม่โฟกัสอุตส่าห์ไม่สนใจสิบช่องแรกต้องเข้าไหม ไม่เข้า bet ตั้งแปดสิบอย่าบอกนะจ่ายไม่ถึงพันนี่เกินปุยมุย เกินปุยมุยทุกคน อีกห้าหมุนทำไมรู้สึกว่าเหมือนมันจะเกลือเลยวะทุกคนไหมเนี่ยยังไม่ขึ้นพันเลยอะอุ้ย สวยวายแบบนี้อู้สวยอู้อุ้ยเกินไปเปล่าเฮ้ยไหลต่ออู้สิบช่องแรก อุ้ยเฮ้ยหูหมื่นเก้าหมื่นหมื่นเจ็ดไม่ใช่หมื่นเก้าเอาหมื่นเก้านะคือรวมกับอู้อุ้ย ทุกคน เราว่ามันมันก็แตกโชว์ไปเลยสิคะตอนนี้ อุ้ยเกินเบอร์มากทุกคน ก็ใครที่ดูอยู่อยากไปเล่นสาวถ้ำนะ สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะทุกคนโอ้โหไม้นี้หมื่นแปดคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปหรือว่า search ไปว่า Megagame หกห้าก็ได้นะ รีบไปเล่นด่วนๆเลย มันแตกมากทุกคนสาวถ้ำแตกไม่ไหวนะ เริ่ม bet ร้อยเลยทุกคน เพิ่ม bet ไม่ใช่เริ่ม พอตื่นเต้นแล้วก็จะพูดผิดอย่างนี้แหละนะทุกคนนะเฮ้ยไหลดีเกิน เล่นไปก่อนอีกสักนิดนะ เพราะมันเพิ่งเริ่มเองนะเมื่อกี้ ไม่ถึงนาทีเลยหรือเปล่า โอ้โห เกิน เข้า free game bet ร้อยอีกไหมล่ะ อู้ไม่เข้า ขอเล่นไปอีกสักนิดนะทุกคน เฮ้ย สวยมากแบบสวยแบบสวยแบบตะโกนนะทุกคน สวยอย่างเงี้ย สวย ตะโกนไม่ได้นะ เดี๋ยวข้างบ้านด่าหัวแตกเอาเสียงดังแรงฟ้า เฮ้ย ใครที่ดูอยู่ตอนนี้สาวถ้ำแตกดีมากเลยนะทุกคน รีบไปเล่นด่วนๆเลยนะ เกินปุยมุยล่ะ โอ้โห ทุกคน หมื่นเก้า ขอเล่นไปอีกนิดนึงนะ ก็สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูรอเรนเป็นครั้งแรกนะ รอเรนก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับรอเรนด้วยนะคะ หรือว่าใครที่ติดตามอยู่แล้วก็ เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยเด้อคนละหนึ่งไลค์กดไปหนึ่งทีจ้า ขอแค่คนละหนึ่งครั้งก็พอนะ ไม่ต้องกดเบิร์น เดี๋ยวมันจะไม่กดไลค์เอานะ ทุกคนช่วงนี้เหมือนรอเรน อยากกินอะไรก็ไม่รู้บอกไม่ถูก อยากกินส้มตำอร่อยๆแต่ว่าไม่เจอส้มตำที่อร่อยเลย เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ ปกติส้มตำทุกร้านมันก็จะมีตำปูปลาร้าเป็นเบสิกใช่ป่ะทุกคน คือรอเรนไปกินมามันไม่มีตำปูปลาร้ารอเรนก็เลยงงว่าเอ้า แบบนี้คือปกติไหมอะ <laughs> รอเรนเองก็เริ่มงง ฉันเองก็อยากรู้ หนูเองก็อยากรู้นะทุกคน ใช่ไหม ไปกินปกติร้านส้มตำแบบ ไม่รู้จะกินตำอะไรก็แบบเออปูปลาร้ามันต้องมีไง ทำไมร้านนั้นไม่มีวะ งงมาก งงจริง อันนี้งงแบบหึ งงแบบหึเลยอะ เป็นร้านส้มตำที่ส้มตำประมาณมีประมาณ สี่อย่าง มีตำซั่วตำแตงตำถั่วตำลาวใช่มีแค่สี่ตำเนี้ยทุกคน ทำไมวะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะทุกคน อือหือ หมดไปแล้วสามพันนะ หมื่นเก้าตอนนี้เหลือหมื่นหกเอาละทุกคนเริ่มเลย เริ่มอีกละ สเต็ปดูด ไม่แน่นะมันอาจจะมาอีกก็ได้ โอ้โหเนี่ย พอเห็นแตกเยอะต้นเกมก็อยากจะเล่นต่อเรื่อยๆอ่ะ ทรงดูดคืนปะเนี่ย ถามจริงๆ ทุกคนช่วงนี้ถ้ารอเรนตอบคอมเมนต์ช้ารอเรนต้องแบบกราบขออภัยจริงๆนะ เพราะว่า เพราะว่ามันไม่ค่อยว่างด้วย แล้วก็ เป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ YouTube ก็ไม่แจ้งเตือน รอเรนก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะ ไม่แจ้งเตือนเลยนะทุกคน งงมาก ปกติถ้าเห็นแจ้งเตือนรอเรนก็จะเข้ามาเลยใช่ไหมล่ะ แต่อันนี้มันไม่แจ้งเตือนรอเรน รอเรนเองก็งง อุ้ย ฟรีเกมเบ็ดร้อย สวยมากน้อง น้องสาว สวยพี่สวย แต่ว่า โอ้โห ไม่ไหลเลย ไม่ไหลเลย อือ คูณสี่ คูณหก คูณแปด โอ้โห หน้าเขียวทำไมไม่เข้าวะ ไหลอีกได้ไหมอะ ถือว่าขอ ถือว่านี่ขอละกันนะ อุ้ยทำไมเพิ่งสังเกตว่ามีไฟลอยขึ้นมาจากเงินเลยทุกคน ไฟหรือว่าแสงออร่าจากเงินวะ เพิ่งสังเกตนะเนี่ย เหมือนหิ่งห้อยเลยอะ อุ้ย สวย โอ้ สองหมื่น เลิกดีไหมล่ะ หรือไปต่ออีกทุกคน เฮ้ย เกินไปปะ เกินไปปะ โอ้โห ไม้นี้เท่าไหร่ เจ็ดพันเจ็ด สวยมากอะ แต่ว่ายังไม่เลิกนะ ขอไปต่ออีกสักนิดนึงแล้วกัน ก็สำหรับใครนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาดูรอเรนเป็นครั้งแรกนะ รอเรนก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับรอเรนด้วยนะคะทุกคน โอ้โห เดี๋ยวรอเรนจะไปเล่นเกมกิเลนต่อนะทุกคน เพราะว่าเห็นในตาราง Golden Time มันมีช่วงในตารางเออหกโมงถึงสองทุ่ม เอ้ย ถึงสองทุ่มวาซาน เออ ถึงเที่ยงคืน เออ ก็เดี๋ยวจะไปเล่นให้ดูนะพี่เอ็ม เกียมตัวรอเลย อุ๊ย ใครที่อยากดูว่ารอเรนจะเล่นกิเลนแตกหรือว่าจะเล่นเสียก็ มารอดูกันเลยนะคะทุกคน ตอนนี้เราแตกมาสองหมื่นสามละ หรือว่าจะเลิก เลิกดีปะ กลัวมันดูดจัง ไปอีกนิดนึงก็แล้วกัน ก็ยังไหลเรื่อยๆอยู่นะ ทำไปเล่นถึงไม่อยากเลิก เพราะมันยังไหลอยู่เรื่อยๆ ก็จริงๆกับทุกคนถ้าเล่นได้ประมาณนี้ก็เลิกได้แล้วแหละ แต่ว่ารอเล่น อยากลองไปให้สุดว่ะ อยากลองให้สุดอีกละ เหมือนวันนั้นอีกแล้ว แตกเยอะๆไม่ชอบนะ ให้มันดูดคืนอย่างนี้ ไม่อาจจะได้เพิ่มไง นี่ก็ได้เพิ่มมาตั้งสองหมื่นนะ แต่เมื่อกี้สองหมื่นสี่เหลือสองหมื่นสองนะทุกคน ทำเป็นเล่นไปนะ เฮ้ย ไหลต่อไหมเนี่ย ไหลอยู่นะ ไหลต่อไหม ยังไหลอยู่นะทุกคน โอ้โห ขึ้นมาสองหมื่นสามแล้ว ประเด็นเราพกมาพันเจ็ดไงทุกคน ก็เลยอยากรู้มันจะไปสุดได้กว่านี้ไหม หรือว่ามันจะดูด ปกติอะเลิกแล้วเนี่ย ปะประมาณ จริงๆคงเลิกตั้งแต่ไม้แรก แต่ว่า ช่วงนี้ก็คือท้าทายมาก ท้าทายมากนะทุกคน ใครอยากเล่นตามรอเล่นเล่นตามได้เลยนะคะ รีบรีบไปเล่นเลยตอนนี้ สาวถ้ำกำลังแตกดีมากๆ แตกดีที่สุดเลยอะ แต่เดี๋ยวก่อน ตอนนี้ เริ่มแปลกๆแล้วนะ แปลกๆละ เริ่มละ อื้อหือ เริ่มดูดแล้ววะทุกคน สิบ ไม่เป็นสิบวะ อุ้ย เคก็ได้ สิบก็ได้ อื้อหือ เข้าสลับช่องกันนิดนึงวะ รู้สึกหิวข้าวจังเลยอะทุกคน อยากกินอะไรก็ไม่รู้ อยากกินของเย็นๆที่ไม่หวาน ก็คือน้ำเปล่า แต่ว่าน้ำเปล่าก็ไม่อร่อย โอ้ งงกับตัวเองวะ เฮ้ย ลงมาหมื่นเก้าแล้วทุกคน เริ่มละ เริ่มใจไม่ดีละ อุ้ย แต่ว่าเรายังได้กำไรอยู่นะ ลอง แต่จริงๆถ้าคุณเล่นแตกก็ถอนเลยเถอะ ไม่ต้องลองแบบเราเลยนะ แต่เราเล่นอยากรู้ไง ว่ามันจะได้ไปสุดกว่านี้ไหม คือตอนนี้เราก็คือเล่นยังไงก็ไม่ขาดทุนแล้ว เพราะเราพกมาพันเจ็ด เราแตกมาหมื่นแปดนะตอนเนี้ย เอาเป็นว่า ยึกยักอีกละ เลิกดีกว่านะทุกคน What the fuck อยากจะทุบหัวตัวเองนะ แต่ทุกคนก็อย่างที่บอกเล่นได้รีบถอน ไม่งั้นก็จะดูดคืนแบบเนี้ย ครั้งที่สองแล้วที่เราเล่นท้าทายมันอย่างเงี้ยสาวทำอะ รอบนู้นก็แตกไปหมื่นเก้าลดเล่นลดจนเหลือหมื่นสองหมื่นสามอะ หัวจะปวด แต่ก็วันนี้ก็กำไรประมาณหมื่น หมื่นห้าหมื่นหกได้เลยนะเนี่ยทุกคน ก็โอเคไปแล้วดีกว่าทุกคนไว้เจอกันเกมหน้านะ สำหรับนี้เราเล่นพอแล้วค่ะ พกมาพันเจ็ดแตกมาหมื่นเจ็ดแตกประมาณสิบเท่าของทุนที่พกมานะ ก็สวยมากๆเลยทุกคนกำไรบึ้มๆอยู่นะ ก็ไปแล้วค่ะทุกคนไว้เจอกันเกมหน้านะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า